ที่นี่คือท่าอากาศยานภูเก็ต ขณะนี้นักท่องเที่ยวจากสายการบินแรกของ Phuket Sandbox เปิดพื้นที่นำร่องนักท่องเที่ยวของไทยเดินทางมาถึงแล้ว เมื่อมาถึงทุกคนจะเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบเอกสาร และคัดกรองโรคโควิด -19 ผ่านด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศ ตรวจเอกสารตามเงื่อนไขที่กำหนด จากนั้นจะเป็นขั้นตอน swab หาเชื้อโควิด ก่อนไปโรงแรมที่พัก หากผลตรวจไม่พบเชื้อโควิด ก็สามารถพักต่อได้ แต่ถ้าพบก็เข้าสู่กระบวนการรักษาซึ่งจังหวัดภูเก็ตมีความพร้อมทางด้านสาธารณสุข นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาภูเก็ตต้องจองโรงแรมที่พักไว้ล่วงหน้าก่อนแล้ว โดยเป็นโรงแรมที่ได้มาตรฐานชาพลัส นอกจากสถานที่พักที่ได้มาตรฐานชาพลัสแล้ว สถานที่อื่นๆทั่วเกาะภูเก็ต นักท่องเที่ยวที่มาตาม Phuket Sandbox สามารถเดินทางไปได้ ก็ต้องได้มาตรฐานชาพลัสเช่นกันและต้องปฏิบัติตามมาตรการ DMHTTA อย่างเคร่งครัด แล้วเมื่ออยู่ครบ 14 วันยังสามารถเดินทางออกนอกจังหวัดภูเก็ต ไปท่องเที่ยวต่อในจังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดกระบี่ และจังหวัดพังงา ซึ่งสอดคล้องกับแผนเปิดประเทศต่อจาก Phuket Sandbox ที่รัฐบาลกำหนดไว้ ทุกเงื่อนไขอยู่บนฐานคิดที่ว่าคนภูเก็ตต้องปลอดภัย นักท่องเที่ยวต้องปลอดภัย เราจะฟื้นฟูเศรษฐกิจไปพร้อมๆกับการควบคุมการระบาดของโรคโควิด -19 และนี่ยังเป็นไปตามมาตรฐานสากลในการคัดกรองนักท่องเที่ยว ไม่ใช่การปฏิบัติเฉพาะประเทศไทยเท่านั้น นักท่องเที่ยวที่มาตาม Phuket Sandbox ทุกคนจะถูกติดตามผ่านแอปพลิเคชัน Thailand Plus และหมอชนะ รวมกับระบบตรวจสอบอื่น โดยมีศูนย์ปฏิบัติการ EOC Phuket Tourism Sandbox เป็นศูนย์สั่งการติดตามตลอดระยะเวลาที่นักท่องเที่ยวพำนักในภูเก็ต เงื่อนไขต่อมาคือห้ามย้ายโรงแรมในช่วง 7 วันแรก และจะต้องผ่านการ swab หาเชื้อโควิด -19 อีก 2 ครั้ง เพื่อความมั่นใจว่านักท่องเที่ยวสุขภาพแข็งแรง สร้างความมั่นใจให้ผู้ให้บริการ รวมถึงชาวภูเก็ตต้องปลอดภัย
ผมพร้อมรับส่งนักท่องเที่ยว ผมมีเจลและก็เม็ดไว้ต้อนรับเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวครับ
มาดูมาตรการทางบกกันบ้างสำหรับคนที่เดินทางเข้าออกจังหวัดภูเก็ตนะครับว่าจะต้องทำตัวอย่างไร ซึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือว่าจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนครบ 2 โดสหรือตามชนิดวัคซีนนั้นๆนะครับ โดยหากไม่ได้รับการฉีดวัคซีนก็จะต้องมีใบตรวจโควิด -19 นะครับไม่เกิน 72 ชั่วโมงมาแสดงให้กับเจ้าหน้าที่ และหากคนที่ป่วยโควิด -19 ก็จะต้องมีหลักฐานทางการแพทย์มาแสดงให้กับเจ้าหน้าที่ได้ดูนะครับแล้วก็มีผลไม่เกิน 90 วัน
ผมขออนุญาตแสดงบัตรด้วยนะครับ ไม่ทราบว่าคุณพี่มีเอกสารประกอบเข้าคู่กับบัตรไหมครับ
ก็ตรวจมาคนเดียวเนี่ยเท่านั้นคุณเองต้องไปหาใบรับรองแพทย์มาก่อนถึงจะเข้าได้นะครับ
ผลตรวจโควิด -19 เป็น negative โอเค ขอบคุณมากครับ ขับช้าๆนะครับ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเดินทางมาตรวจเยี่ยม Phuket Sandbox พร้อมกับให้กำลังใจชาวภูเก็ต เน้นย้ำคนไทยทุกคนต้องร่วมมือกันสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกัน ตามแผนเปิดประเทศ 120 วัน ขับเคลื่อนประเทศไทยผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ นับเป็นก้าวเริ่มต้นก้าวแรกที่เป็นก้าวสำคัญยิ่ง หาก Phuket Sandbox สำเร็จ โมเดลนี้จะขยายต่อไปยังพื้นที่อื่นๆของประเทศ
ก็ขอให้ชาวภูเก็ตประชาชนทุกคนทุกอาชีพหมู่เหล่าได้มีความภูมิใจนี่คือการทำภารกิจเพื่อชาติของท่าน
Phuket Sandbox คือความหวังพลิกฟื้นเศรษฐกิจของประเทศ ให้เม็ดเงินหลักจากการท่องเที่ยวที่สอดประสานรายได้จากภาคการผลิตกลับมาสะพัดอีกครั้ง เช่นเดียวกับนักท่องเที่ยวที่ต้องการกลับมาเยือนเกาะภูเก็ต ไข่มุกอันดามัน สวรรค์ของนักเดินทางทั่วโลกอีกครั้งเช่นกัน
มาเที่ยวภูเก็ตครบ 14 วันแล้วจะไปเที่ยวไหนต่อครับ
เกาะสมุยค่ะ